ลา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  ขับรถนิวเคลียร์สบายใจจังเลย วันนี้เจ้าของช่องเปลี่ยนที่ถ่าย มาถ่ายนอกบ้านแทน เย่แต่ยังไงถ่ายในเกม โอ้ลมเย็น เย็นเหมือนพัดลม แต่ลมก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ลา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 ขับรถไปส่งดีกว่าเริ่มพามสักที เฮ้ย ไอรถนิวเคลียร์อยู่ไหนวะเมื่อไหร่จะมาสักที เฮ้ยแก เห็นรถนิวเคลียร์ไหม
ไม่ครับ
มีอยู่คนเดียวหรือไง
ไม่ครับ
ไม่ครับ เฮ้ยทำไมแกสองตัวเสียงกัน
เราเป็นแฝดกันครับ ใช่ครับ
ช่างมัน เอ้ย ช่างมันเถอะ รู้สึกแปลกๆ เหมือนเลยมายังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย รถอะไรอะรถกระส่งกระสุนปะเนี่ย ดีเลยพวกกระสุนเรายิ่งน้อยอยู่นั่นมันศัตรูนี่หว่าโอ้ยเลย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่รถขนกระสุนนั่นมันรถนิวเคลียร์ของศัตรูนี่นะ ยิง ยิง เออ เออทำไมกระสุนไม่ออกเนี่ยอ๋อลืมโอ้ยลืมไปเลย ว่ากระสุนใกล้หมดแล้ว เออยัง เออเออเออโอ้ไม่นะ เออ